โดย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 อ่ะไปขอเข่าต่อเนาะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องอยาก คือว่าค่อนข้างที่แห้ง แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นความจริงเนาะ
ปูนผู้ลงปรุงป่วยเด้พี่น้องเนาะปูน
ความจริงอยู่กะนี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้เว้าไปเนาะพี่น้องคำว่าขอทานนี่เนาะ
อันนี้ อ๋ออองทง
เอฟ ซี
มันก็เป็นการตกระกำลำบาก
อองลูก
เพิ่นก็
ว่าง่ายก็ได้
ย่านเสียหน้าเสียตาประเทศเพิ่นเนาะ
ตกระกำลำบากพี่น้องเอ
เพราะว่าคน้ไทยเด้
ยเนาะ
อันนี้เฮาก็บ่แม่นว่าไทยจานได้พี่น้องเอ้ยอยากซอยหลักๆแล้วก็ได้
อ่าโต พูนอองลูกน้ำ
แม่น
แต่สิแบกเข่าน้ำอีกโอ
ซอยเรือเพิ่นแล้วก็ถ่ายลงให้พี่น้องได้เห็น
้ นี่ พี่น้องเอ้ย
ไปปะเด้ออายเอ้ย
ถ้าบ่
โดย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 เนาะ
ไปปะเด้อ
ซอยเพิ่นไป
อ่า
ฮอด
สู้ๆเนาะถ้าได้มี
ชาวรถจนาเนาะพี่น้อง
อ่าโอกาสหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยและกะทาง
ไปไทยแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าทีมงานหรือว่าทางเฮาก็สิได้ขึ้นไปเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วพี่น้อง
อ่าไปละพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
โอ้ยพุ่นเลยพี่น้อง เนาะอืมย่างไปละตาก อุ้มลูกตากแดดพี่น้องเอ้ยสาวรจนา ตกระกำลำบากสาวไทยพี่น้องเอ้ยเนาะมาตกระกำลำบากอยู่ลาว อ่าโต สี่สิบแล้วบ่มีเงินให้ห้าสิบนะ
นี่นะพี่น้องแม่นกะ
เออ ต่างขอน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น
อ้าวบ่มี
เอ้ยเอาไม้นะเอ้ย
อ่า
บ่ว่าแล้วคลิปหนึ่งถ่ายก่อนเด้อกระโดดก่อนได้
เอาโอเค พี่น้องบ้านนี้เนาะเดี๋ยวเบาลี่ก็สิได้ ขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า ทางบ่วัดก็สิขอลมจักหน่อยกัน
เดี๋ยวจังหน่อยแล้วจังคุยกับเอื้อยเพิ่นอีกจังหน่อย
พี่น้องคนนี้ก็มือยังหลายเนาะ
แน่ พอแพทย์พอแพทย์ที่ลมนำ
ทางบ่แอนกะ พอดีว่า
ทางชาวรจนาจักหน่อยหนึง
ได้
เนาะบ่ว่าเนาะ
แม่น
เอ้ยแต่ดูตนทางด่านน้อย
ข่อยต้นเท่าใดคนน้อยนี่
รจนา เอา
ตากแดดข่อย
สิขอถามมานั่นอีกค่าอันที่ว่าให้เฮาไปสัมภาษณ์แล้วนี่มาจักเทื่อแล้วสาวรจนามาขอเขา
หากะเพิ่งมาอ้าย
หาสิเพิ่งมานี้
แม่นเพราะว่าตอนนั้นกินข้าวชานอ้ายนี่แน่
โอ
หารับจ้างแน่ผัวรับจ้าง
้ ชื่อไปนำ
บ่ได้ชื่อเขาไปรับจ้างแล้วเขาเอาให้
เอาเข้าเนาะเพิ่นเอาตักเข้าให้
บางเทื่อก็เงินเทื่อชิบชาวพันสี่สิบห้าสิบ
อ๋อสี่สิบห้าสิบพัน
เพราะ แม่นซื้อขนมให้ลูกกินเขาชานครึ่งหนึงเขาจ้างวันหนึ่งจ้างวันละเชน
อ่า โอ้
ช่องคนไปกับช่องเชน
ช่วงแชน
แม่นผัวก็เอาเขาชานเฮาไปเอาเงินแน่
อืมพอไว้มาชื่อหันชื่อนี้หรือว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นพอได้เอาเงินไป ซื้อซื้อยาว่าซั่นซะ อ่า ก็สู้ชีวิตอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮ็ดจะได้พี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็มันหมด ยามดำนา
สู้สู้อยู่ดอกแต่ว่าสู้บ่ถึกทางก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮา เพราะว่ามันบ่มีต้นทุนแหละมันสิเป็นอัน ลำบากไปหมดมันหยังก็ได้ เนาะบ่บอสจะว่าในใดจ้ะถ้าเจ้าว่า
โดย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  เศร้าเลยบอกว่า
อึ้งเลยบ่
อึ้ง
อ้อบ่
ไปเห็นแรกๆจนอึ้งปากบ่ได้เลยข่อย
ปากบ่ได้เลย
เยอะมาบักไก่อยู่มาจนฮอดบ้านข่อยเนาะ
อืม
โอ้แหถอนหายใจยังนะ
อึ้งคือกัน
คือคนเมาแท้เนาะ
อืม อ่าว่าแต่ว่าพอแพทย์
ไอ้อันใหม่ตุบนะมาเดี๋ยวไม่ตุบแน่
โอ้ย
โอ
ยืมน้ำไผ่อะนะ
้
มาไปก็ได้ เจ้าที่ไปคอข้าวต่อบ่นี่
เออไป
เจ้าหูจักบนคอบ่เขา
เอาบ่จักนะคอทั่วหมด
เอา
อ๋อ
จักบ่จักก็จักเล่นจักได้จักบ่ได้เด้คอไป
อัน ไม่เท่าไม่เท่า อันไปคอแหละเพิ่นให้คู่เฮือนบ่ไปคอนี่
เออบ่ให้แล้วเนาะผู้ให้ให้ผู้บ่ให้ก็บ่
บ่ให้บ่ให้
ผู้ใจดีก็ให้
ให้
แม่น
อืม
ผู้ใจร้ายก็เพิ่นบ่ให้
เฮือน
เออ
เพิ่นแฮ่งร้ายซ้ำแม่นบ่
เฮือนได้หลายชุดนี่
เพิ่นเคยเว้าซ้ำบ่
ได้จักโล
บ่ได้มีนะไอ้บางเทื่อก็เขาให้กระเบะหนึ่งปั้นกันเด้อเร็ว
โอ้ก็แบนหนึ่ง
แม่น
ปั่นกันเด้อ
ถ้วยหนึงนั่นแหละค่ะ
โอ้ย
เพิ่นให้ถ้วยหนึง
รอคอไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น
เออ
ผู้เขาบ่ให้เลยก็ย่า
อืม อืม เนาะ อ่าประทังชีวิตพี่น้องเอ้ยประทัง จักสิว่าจั่งใดเฮ็ดนี่ก็ได้สาวรจนา อืม
หนักหน่วงพอสมควรนะเนาะ
หนักหน่วงพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ยยามนี้แฮ่ง แต่เราทีมงานก็บ่ได้ขึ้นไปหาเพราะว่าหนทางลำบากยากเหลือเกิน ข้ามน้ำข้ามในไปก็โอ้ย
อึดเข่างามนี่ส่วนหลายจะอึดเข่าลาวเฮาเนาะแนวใด
แม่นยามนี้ส่วนหลายอยากอึดเพราะว่าช่วงนี้เด้เพราะว่าสิเข้ากับทันได้เกี่ยว ต้องรออีกสักพักสักเดือนสองเดือนจั่งได้สิได้เกี่ยวข้าวงามอยู่บ่ล่ะเฮ็ดนาปีนี้
งามอยู่อ้าย
งามอยู่หากแต่ว่าบ่หลายเนาะ
เขาไปใช้ผู้เขาบ่ได้ใช้ผู้
เอาไปดาวปุ๋ยเขาเอากระชอบหนึ่ง
ดาวพุยชอบหนึ่ง
แม่น
มาใส่นะ อ่าโต
เขาก็ คือว่าอยากตายมาเลยจักแนวได้อ้ายตั้งโคกนั่นมันเรื่องหมดเลย
มันเดืองเบิด
แม่น
มันบ่มีน้ำบ่
บ่มีน้ำนี่แหละ
คือว่าฝนตกดูอยู่นะ
ฝนตกดุมันก็บ่อยู่อ้าย
อ่าบ่มาน้ำเนาะ
นาเป็นนาแม่นนา
นานูนนะบ่มาน้ำว่าซั่น
นาโคก
อ่า เบาลีเฮ็ดหยังอะนะพุ่น
อ้ายดีเนาะ อ้ายดี
เนาะพี่น้องเอ้ย
มาเตะเรื่องบุญบับ
ผมเตะไอ้บ่ตี
หายหมู่แหละพี่น้องทางนั้น
อืมตกเนาะ
แม่นเอ้าถามได้บ่บอส มีแต่ว่าพอแพทย์เว้าหลายแต่ให้พอแพทย์
อึ้ง
เจ้าถ้าเจ้าคือบ่ซื้อน้ำเย็นมาสู่เรากินแหน่
เลย
มาเงินมาจะไปซื้อน้ำเย็นมาสู่เรากิน
กินเลยน้ำกินเลย
เจ้าจะไปซื้อน้ำบ่
แม่น
เอากินเลย
เอากินเลย
น้ำเย็นได้
น้ำบ่เย็นค่ะ
อ๋อ
อ่าน้ำบ่เย็น บ่รีอยากน้ำเย็น
เย็นเราเราได้น้ำส้มสองขวดผมก็ซื้อให้เท่านึงล่ะ
อ๋อ เจ้าซื้อให้แล้ว
เดี๋ยว
กับขนมพร้อม
ขนมพร้อม
แม่น
อืมอืมอืม
กับเงินพร้อมเนาะ
กินใส่ข้าว
โดย
ขอเอาเงินให้สามแสน
เจ้าเงินให้สามแสน
อ่า
ว้า
ปันให้แม่ย่าเชนห้าเฮาก็ได้
เอาบุละแสนห้าเนาะ
โอ้
พอได้จ้างรถเมื่อเด้
บริจาครถเมื่อ
แล้วไล่ต่อ
อืม
กำลังเปิดบ่
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วเอาช็อตบ่เห็น
อืม
อืม
มาพ้อคนใจดีคือว่าบอสนี่ก็สินั่นอยู่ดอก
ข้อยก็บ่ได้ใจดีข้อยก็เห็นละอีตนเด้
ดีตนดีตนพอได้ค่ารถค่ากลับไปกลับมาเนาะบ่บอสเนาะ
อืม เลย
อ่า
ข้อยก็ บ่แม่นเงินข้อยดอกข้อยก็ได้เงินผู้ใหญ่เพิ่นพู้นละ
เงินผู้หลักผู้ใหญ่
แม่น
โอ
ต้อ้งแบ่งให้เพิ่น
โดยโดยโดย
ข้อยก็บ่มีคันเงินข้อยก็ได้
อืม
อืมข้อยแฮ่งภาระหลายพอแพทย์เอ้ย
อ่าบ่ว่าแต่ไผบ่บอสเอ้ยบ่เว้าเรื่องนะเนาะ
ผ่อนรถก็บ่แม่น
อ่าเว้าเรื่องสาวรจนาแล้วสิเอาในใดต่อบัดนี้ บ่บอสถามเราดู
จัก เราสิไปขอข้าวต่อแล้วเราก็ได้
อ๋อในหมู่บ้านนี่
แต่เราถ่ายคลิปแล้วเราก็ไปขอข้าว
เพราะว่าช่วงนี้นี่จากลำบากแน่เด้อเพราะว่าคนนี่สิบ่อยากคอยอยู่เรือนเนาะ
แม่น
คนสิออกไร่ออกนา
เออแม่นะ
อ่า แม่นต้องอยู่ไร่อยู่นาได้ยามในบ้าน
เขานอนหน้านอนให้เขา
แม่นนอนนานอนไร่ในบ้านเฮานี่ หาเมิดบ้านแล้วก็บ่ค่อยอยากมีแหล้วคนถ้าว่าอยู่ในบ้านบ่แพทย์
อันนี้บ่บ้านเจ้า
บ่พู้นบ้านข้อยอยู่พู้นยังอีกไกลภาคเชโนไปพู้น
อ๋อไป
ลงแม่น ทางบ้านโคกเจ้าจักบ่ ภาคเชโนเลยลงไปพู้นแหละทางหลักเลขที่สิบสามพู้น
เออ อันนี้เด้ใช่บ้านเรา
อันนี้บ้านเราอยู่พู้นทางบ้านโนนพู้น
ขอละ
เออ
นี่เด้บ้านพักกวาดไปหน่อยหนึงนี่
ภาคนี้
อ่า
โอ้ใกล้ๆนี่
สี่กิโล
สี่กิโลความห้วยอีกได้ <laughs> ข้ามห้วยอีกบ้านเราก็ได้บ่บอส <laughs> เออ
<laughs> ข้ามห้วยเยอะ
อืมตายตน เนาะ คนไทยแท้ๆยังมาตกทุกข์อยู่ลาวพี่น้องเอ้ย้
นี่ โอ ยเนาะ
เจ้าอีตนบ่
ต้นแห้ง
มาโอ เพิ่นอีตนแห้งเพิ่นว่า
จนบ่เว้าหยังเลยเพิ่นอึ้งเลย
อืม
อึ้งเด้
คน
ฮู้จักคนอยู่บ่อยู่บ้านนี่หรือบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้แล้วอ้าย
บ่ฮู้ทั้งมวล
แม่น
อ่า
มาขอก็บ่ฮู้แล้ว
บ่แบบบ่ฮู้จักไผเนาะ
บ่ฮู้จักไผ
อืมบ่ฮู้จักทั้งมวลเลย
โอ้โหเลยเนาะ
โอ้โหแต่ก็สู้เนาะสาวรจนาเนาะ
ยันบ่วางแล้วนั่งให้อีกแล้วน่ะมันอยู่เพื่อนน้อยใจเฮ็ดให้เมียไปขอข้าวบ่คุ้มเมียอีกเนาะ
เออ
แม่มีให้อีกมื้อ
เราเคยให้บ่สาวรจนา
เคยให้ทั้งม่วนค่ะ
เคยให้ทั้งมวล
แม่น
ให้ตลอดเนาะ
โอ
ให้ดูคือหยังนี่
้
ให้น้อยใจ
ให้พาเมียมาลำบาก
พาสาวไทยมาแล้วบ่คุ้มสาวไทย
บ่คุ้มสาวไทยสาวไทยมา เลาะก่อเข้าลำบากแล้วให้
บางคนนี่
ทางผัว
เอฟซี
โอ
ไทยนี่ผู้ผู้เพิ่นที่บ่เคยเห็นบ่ได้เคยติดตามมาว่าเขาสร้างคอนเทนต์ขึ้นเอาซื่อเด้นี่
้ อ่า
แท้จริงคนไทยอีหลีอะหรอ
แม่นอันนั้นก็อย่าเพิ่นมาบอสเพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยเห็นก็บ่ติเพิ่นเนาะ
บัตรประจำตัวเฮาก็เคยเอาออกอากาศแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็เว้าตามความจริง
อืม
เอฟ ซี บางท่านก็ให้อีกว่าเขียนหัวข้อว่าคนไทยมาขอทานอยู่ลาวก็มันบ่ได้ตัวอันนี้กันนี่คือเรื่องจริงเนาะ
แม่น
แม่นอันนี้ก็จริงแต่เพิ่นบ่อยากให้เขียนเนาะ
บ่เบิดเอามีออกเบิดแล้วบ่ในบ่ลด
ยังนั่นแหล้ว
เอาเอามาให้น้องเพิ่นแหน่
จักหน่อยก่อนเนาะ
จักหน่อยก่อนก็ได้ซะเออ
จังหน่อยก่อน
มีมีผมได้เอาบ่มีนะ
เอาล่ะ
มีไปต้มกินนะเนาะ
ไปลวกไปต้มกิน
แม่นมีไปลวกกินนี่ต้มกินนี่
อ่าโต
บ่กินบ่แล้วฮะ
อ้าวบ่แล้วบ่เอาบ่
เอาแล้วคันให้ให้ลูกหลานกิน
เออ <laughs>
<laughs> บ่กินบ่แล้วแล้วบ่อยากเอาลูก
<laughs>
ให้หลานเอากิน
คนน้อยอยากนมอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ว่าเราจะให้ข้อยปิดกล้องอีกแล้ว
คนน้อยกินนมดูป่ะนี่แหละจังบ่ปลาไว้น้ำอันนั้นเนาะ
แม่น
อืม
ส่งกับตัวเดียวบ่ได้เอามาถ่ายบ่น้องคือเหี่ยวใช่อะนะ
บ่ตอนเที่ยงเลยขาดใจเลยเลยนี่ก็ตามันอยากนม
ถ่ายมีล่ะ
อืมปิดกล้องก่อนบ่ให้เพิ่นเอากินนมก่อนบ่
อืม อ่า
เอาปิดกล้องก่อนก็ได้
ปิดกล้องก่อน
กินนมก่อนเด้อกินนมก่อน
อ่า
เออเพิ่นกินนมเนาะ
โอ้ยกินนมนอน
อ่าแต่เพิ่นอยากนอนพ่อเนาะเพิ่นก็เคยนอนเว้นอยู่บ่
แม่นนอนอาย
ช่วงเที่ยงนี่นอนแม่นบ่
แม่น
โอ้ยอุ้มลูกตากแดดเลาะตามทางมาพี่น้องเอ้ย
สมมุติฝนตกก็สิได้ตากฝนพร้อมแล้วนี่บ่แพ้เลย
ตาก อ่า
มื้อใดแลงก็เฮาพักก่อน
สิชนแหล้วเนาะฝนตกก็สิชนในเรือนคนนั่นแหละ
เฮือนคนก่อนแม่น
อืม
ถ้าว่าอยู่ในช่วง
บ่แม่นแล้วพาลูกไป
ช่วงช่วงใกล้เรือนคนก็ได้ช่วงอยู่ห่างแน่ก็สิได้ตากฝนคือเว้าหั่นแหละย่าง
ทางวัด
เนาะพี่น้องเอ้ย
คันว่าห่างเฮือนคนแล้วก็ย่างไป
ก็สิได้ไป ไขเอาอันนี้มาไว้ให้เพิ่นนะ
โอ้ยทันได้ต้นเนาะพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
นี่วัดแม่น
อันนี้ยัง
เคยนอนอยู่บ่วัดอยู่บ้านนี่
บ่ช่วย
บ่เคยไปนี่มีแต่เมื่อเนาะ
แม่นเมื่อ
อ่าเพราะว่าหาแล้วก็กลับแม่นบ่เพราะว่ามีรถในบ้านเองบ่ออกมามาสายทางมาตลาดไชโนนี่
แม่น รถอยู่ชิดชมนั่นแหละอ่ะ
รถจุดชุม
แม่น
เออโตจุดชุมนี่เพิ่นสิแล่นมาตลาดไชโนนี่บ่
แม่น
อืมแม่นนะ
ไกลเนาะ
รถช่องคัน
อืมหมดบ้านแถวนั้นมีรถสองคันแล่นเข้าแล่นออกเนาะโอ
เดี๋ยว
้
บ่พาให้เพิ่นบ่ถ่ายคลิปจบจังให้เนาะ
แม่น
อืมจบคลิปก่อนจังให้เนาะ
จะหน่อยเพิ่นถือมีบ่อนถือเด้อเพิ่นสิ
อ
อ๋อื แต่บ่บอดเอาน้ำมากินนะนี่โอ้ดีลีบ่บอด
ม อ่าโตโหดอีหลีบ่าววัด
กินน้ำเย็นที่ก็โหดบ่ว่าเนาะบ่ได้ตีได้ต่อยผู้ใดมันเยื่องกับควายแน่นี่กินน้ำนี่
อืม
นี่คำบ่ได้นั่งนะ
ย่างไปเรื่อยๆล่ะ
เก่าเก่ามื้อนี้เราคันได้น่ะโอ
แม่นพด
คัน้
ย
แดด
นั่นแหละ
สารจนาเอ้ย
มันตากแดดให้คนน้อยตากแดดเกิดฟดเต็มอยู่เนี่ย
แม่น
อู้สิว่าจังไหนพี่น้องพุ่นเป็นตุ่มได้เป็นพดได้พี่น้องเอ้ยในหัวน้องนะอ่าเป็นพดเราคันเราจนเก่าจนนั้นนั้นอ้ายเนาะพี่น้องตายรู้ตนเอ้าเบาลิเนี่ยเพิ่นสิให้
พดแดดขึ้น
นั่นแหละ
ได้นี่
เพิ่นเป็นฟดโอ้ยอย่าเอามาดาดกันมันเย็นแฮงนี่
เบาลิ
ขอบคุณขอบคุณ
ตายแบบนี้เย็นแฮงเอาน้ำเย็นดาดกัน
เอ
อ่าอิ่มเลยว่าเพิ่นอยากนอนบ่แม่นเนาะ
อ ยังอยากเล่นอยู่นี่คานนี่ยังเป็นได้เนาะ
บัดเพิ่นอยากนอนเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดจังได๋
ยัง หาก็เพิ่งเป็นนั่งของมันแอบอาย
ยังบ่ เป็นนาง
บ่
กำลังแอบ
แม่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
มีแต่ว่าบัดนี้ล่ะหาลือกันสิไปไทยบัดแล้วเข้าพุ่นบ่
แม่น
คำบ่แล้วเข้านี่บ่ไปบ่
แม่นเพราะว่าเฮายาก
รอเกี่ยวข้าวอ๋อ
ป่า
เอาสมมุติว่าได้โอกาสนี่ก็ข้ามไทยเลยเป็นไดทางเข้าน้ำนี่ไว้ให้แม่ย่าเกี่ยวเอาเป็นได
เขาขายเลย
ฮะ
เขาขายไปไทยบ่มีเงินไป
ถ้าขายเข้านั่นบ่
เออไป
โอ
คันสมมุติว่ามีเงินได้สิไปบ่บ่แล้วเข้า
้ ถ้าขายเข้าไปไทย
ถ้ามองเรานี่เฮาสิบ่เฮาบ่ไปแล้วเฮาเฒ่า
บ่สารจนา ถ้ามีโอกาสนี่เจ้าไปได้บ่นี่หรือว่าจั่งใด เข้าน้ำนี่
เออไปได้ดอกเฮาก็
เข้าน้ำป้าให้ย่าแบบนี้นะ
แต่ ยากพัวเฮานี่แหละ
ผัวบ่ไปบ่
แม่น
ผัวนั่นนะผัวก็แฮงมีบัตรแล้วให้บ่เวียงชัยเฮ็ดแล้วล่ะ
ทิ่มแล้วบ่บัดน่ะถาม
ยังยังเก็บไว้
ยังนะ
เก็บไว้อยู่บ่
ข้างแน่แม่น
โอ
เอา
บ่ให้ได้
้
ถามแบบแน่ใจได้บ่บอสเอ้ย
ให้เปื้อนบ่ได้ให้ขาดดอก
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วได้บัตรก็เนาะ
ถาม แม่นถามว่าทิ่มแล้วบ่ได้บ่
อ่า
ยังบ่ได้ทิ่มอ้ายเอ้ย
ลีถาม
ฮะอ่า
แนวสำคัญก็เก็บไว้
แม่นเจ้าต้องอันนั้นเด้สาว
แม่นเก็บไว้
บ่ให้เด็กน้อย
รจนาเอ้ย
มาเบิ่ง
เล่นบ่ให้เปื้อน
ข้อยสิถามลาวนี่
บ่ให้เปื้อนให้นั่นแล้วมันสิเสีย
แนวใดกับผัวเจ้าบ่ไปบ่หรือว่า
เราว่าให้เร็วเกี่ยวเข้าก่อนน่ะเราว่า
รอเพื่อหยังเพื่อแล้วเกี่ยวข้าวนี่เพื่อหยัง
เพื่ออย่างเออช่วยกันนี่แหละ
คือบ่ให้ คือบ่ให้แม่ย่าอยู่เกี่ยวกับแบบว่าชาวเฮ็ดชาวค้างไปแบบนั้น
เข้า แม่นเข้าหน้าสองสามไร่หนึ่งบ่แม่นบ่
เขาก็ไปเฮือนพัวเขาแหละ
หน้าสองสามไร่หนึ่งบ่แม่นบ่สาวรจนา
แม่น
นั่นแหละนาบ่ได้หลายให้แม่ย่าเกี่ยวก็เป็นได้
คาดว่าสิได้จักสอบปีนี้
ใช้ปุ๋ยก็ได้อยู่ดอกประมาณ เช้าคันมันงามแล้วนะไอ้เขาก็เรื่อง
โอ้
สาว
คือ
สาว
สอบ
แบบนี้
สอบ
ก็ยี่สิบสอบ
แม่
ยี่สิบสอบ
แต่มันบ่ได้งามปานนี้มันเรื่องไอ้เอ้ย
ข้าวเปลือก
อืม
บ่น่าสิได้ฮอดเช้า
คือว่ามันถึกอัน
ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วสะทางเว้า
ดอกเนาะ
เดืองละ
ใบมันเรื่องหมดละ
บ่แม่นอันนั้นใบเหลืองพ่อแพทย์เข้าบ่ทันได้ออกห่วง
โอ้ อ๋อปมล่ำอยู่
ยังบ่ได้ถือทองเนาะ
เนาะ
ป๊าดติแต่ตู้เอ็น
แม่
ตู้เอ็นเจ้าบ่สงสารบ่
เข้าไป
ว่าออกไปตัวที่ตัวแดง
เว้าดีเนาะ
สงสาร ว่าไปโดยที่เป็นไดอุ้มลูกขอทานเจ้าสิบ่สงสารติ
เดี๋ยวสงสารนะเอาหมูตากแดด
เบิ่งเบาลีสิ
เนาะ
แม่น
ถ่ายอีกก่อนคลิปหนึงเด้อ
นะ
เว้าดีสุดยอดอหลี
บ่แล้วเรื่องเทื่อมีผู้ช่วยแล้วเด้เนาะบ่บอส
ข้อยก็อยากช่วยอยู่ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลาวแล้วหลักๆก็ได้
อ๋อ
แม่
สามวิตกี่เขา
แม่น
สามสามได้ข้าว
อะ ว่านี่ เอาสบายดีก่อนเด้อสบายดีสบายดีไหมตู้ซื้อจะได้ไหมตู้น่ะ
สบายดี ร้อย
เฮ้
ร้อย
ลอยบ่
เออ
มาเอ็นนะ อ่าลอยกับสาวรจนาแล้วก็น้องน้ำโชคเนาะ
อืม
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชาวไทยที่มาขอทานอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่อยากเว้าปานใดเนาะ
ลงคลิปไปก็มีผู้บ่เชื่ออยากให้ลบคลิปลบหยังก็มี
โอ้
บ่เชื่อเพิ่นบ่บางเทื่อเพิ่นก็บ่เชื่อเด้ว่าคนไทยแท้
อันนี้ก็บ่นั่นเด้บ่บอส
เออเข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่น
ให้เข้าใจเพิ่นเนาะ
เพิ่นหวังดีหั้นละเฮาก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นแต่ว่าเฮาเสนอข่าวนี้ไปก็เพื่อหยังความจริงล้วน
แม่น เสนอความจริงผู้ที่ว่า
ๆแม่นเฮาก็บ่ได้สร้างคอนเทนต์
เออ
อ่า คนไทยก็แม่นแต่ว่าอยู่ไทยนี่เพิ่นก็ น่าจะบางคนก็บ่ได้ลำบากเนาะ แต่เพิ่นอันนี้เพิ่นมาอยู่ในลาวก็มาสร้าง ครอบสร้างครัวอยู่ลาวเอาลูกเอาผัวอยู่พี่ก็เลยตกทุกข์ได้ยากลำบาก
เจ้าบ่ไทย
ระกำ
ใช่เลย
เออ
อยู่พี่พี่น้องเนาะ
ผู้ไปอยู่กลางผมก็ได้
อ่าโต
เฮ้ยใช่เดี๋ยวมันจังดัง
โอ้ไปอยู่ข้างพ่อแฝดพุ่นแหล้วกลางพี่จัก
เนาะ
เออ
โอ
อยากให้อยู่ใกล้
้
ลึกเลย
กลุ่มชนคมเนี้ย
อยู่ใกล้คนรอบ่ได้เด้เนาะบ่ว่าเนาะ
อยากให้อยู่ใกล้
ทางว่าวัดก็มานี่บ่มีหยังให้และสิเอามีนี่แล้วให้
เออ โอ้บ่
บ่เอามีให้
เอาชาวรจนะ
บ่มีให้
เอาไว้ต้มกินเด้อ
น้ำใจ
อ่า
เจ้าไปขอแม่น
เนาะ ก่อนสิไปคอเข่านะพี่น้องเนาะ
แม่นบางเทื่อ บ่ได้กลับแหละไปนอนอยู่วัดอยู่หยังบางเทื่อมีน้ำหงน้ำร้อนแล้วก็พากันลวกกินเนาะ
แม่
อ่า
ให้ลูกลิ้นบ่
อืมก็ได้อย่าให้บัดกินดิบ
กินดิบบ่ได้ได้เยิง
กินบ่ได้ได้เล็กน้อย
ยังบ่ได้อ้าย
ท้องเยิงท้อง
ยืงท้อง
แม่น
เราจะได้กันกินดิบนะ
บ่คือบ่แม่นบ่แม่นแล้ว หย่ำแกะรวบรวบเลย บ่แม่น
บ่ยากบ่เห็น
อืม
ดิบๆแล้วแฮ่งมักได้บ่แม่น
อืมดิบมันยังบ่ได้ลวกเนาะ
น่าสงสารเนาะเล็กน้อยเนาะ
อือ อ่า
ในอนาคตนี่เอาเว้าตรงๆเด้อสมมุติว่ามีผู้ใหญ่อยาก support อีกครั้งหนึงว่าซั่นจ้าเพิ่นอยากช่วยเพิ่นอยากส่งไปไทยไปทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งหยังเลยยังพร้อมคือเก่าอยู่บ่
ยังพร้อม
ยังพร้อม
แม่นได้สิตัวเอาเงินเพิ่นมาใช้อยู่หั่นน่ะเนาะ
แม่น เพราะว่าชุม
พร้อมสิกลับบ้านอยู่บ่
โดย
แม่น
ชุมไอ้อ้ายนี่หลายเทื่อแล้วก็สิว่าชุมอ้ายไปช่วยล่ะเลยแบบ ต้องการความแน่ใจที่สุดบาดนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยแบบอันนั้นเนาะมื้อนี้ก็ต่างมาพักผ่อนเลยได้นี่นะถ้าก่อยให้เจ้าพักผ่อนบ่อยากให้เจ้าย่างหึงเนาะ
โอ
ก็เลยพามาถ่ายคลิปอยู่โฮม
้ โอ
บ่แม่นได้ว่าอยากรบกวนนะ
้
เนาะ
เนาะบ่แอน
ถ่ายเพื่อให้ผู้ใหญ่เห็นพร้อมแล้ว
แม่นๆ
โดย
ว่าวิถีชีวิตชาวรจนาเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด
อืม แม่นเป็นจั่งใด เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักเฮ็ดจั่งใดแหละเนาะ คนเรามัน
วาสนา
วาสนา มันเลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ย้อนว่าฮักผัวนี่แหละเพิ่นก็อยู่กับผัวนะพี่น้องเนาะ
คัน คันสิทิ่มผัวไปอันอยู่ไทยผัดอีตนผัวบ่เอ้ย รจนาเจ้าก็ได้
แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้า
อ้อ
สิเมื่อฝั่งไทยนี่เอาลูกมาเบิดบ่นี่หรือว่าสิเอาผัวเมือนำอันนี้นะ
อยากไปทางครอบครัวนั่นแหละ
บ่อยากจากกันว่าซั่นเนาะ
แม่น
ก็เคยอันคุยกันแล้วบ่กับญาติพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าจังได
อ๋อ
คุยแล้วฮะ
เพิ่นว่าจังได๋ซะ
ว่าน่าได้ให้เวลาช่องเดือนเนาะ
อืมผ่านมาแล้วสองเดือน
แม่น
เจ้าบ่ได้ติดต่อไปเลย
ให้เวลาช่องเดือนแล้วให้หาอยู่หากินเองบัดนี้
โอ้
ให้เฮือนอยู่เอง
อ๋อ
ถ้าไปแล้วเนาะ
ก็ดีเด้
เราสิให้เวลาอยู่สองเดือนแล้วก็ให้ตั้งหลักตั้งฐานเองว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
อ่า
เฮาก็บ่มีเงินชะ ทางเรียกลูกน้อยแน่ทางอันนั้นแน่หางานหาการเฮ็ดแน่
อ๋อ
เงินเช่าบ้านก็บ่มีค่าเช่าบ้านอีกบัดนี้หลายอย่างหลายแนวอ่ะ
เพราะว่า ปลุกกระต๊อบปลุกหยังอยู่บ่ได้ก่อนได้บ่ อยู่แถวนะหางานแถวใกล้หั้นนะใกล้บ้าน
แม่นคันเฮ็ดงานชวนละได้อ่ะ
อ่า
อยู่ในชวนเฒ่าแก่นั้น
เพราะว่าเฮามีลูกเนาะก็
แม่น
แม่น
ถ้าอยู่กับครอบครัว
คันว่าเฮ็ดงานชวนทุเรียนละได้
ถ้าว่าจะเฮ็ดงาน งานบ้านนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะงานบ้านร้านอาหารนี่เพราะว่ามันก็
แม่นบ่ได้
นี่แหละลูกเต้าหลายคน
น้อยเป็นหยังอยากให้แก้นะมา
แกกินบ่ได้ดอก
ปากแขวยังบ่มีเนาะ
แม่นแม่น
เพราะนางได้หกเดือนเจ็ดเดือน
แม่น
แม่น
อืม แน่ๆๆๆ
สมมุติว่าเพิ่นอยากช่อยนี่ ช่อยจักเพิ่นสิช่อยจุดใดเนาะ
ชื่อเข้าพี่น้องเอ้ย
ซื้อข้าวเท่านั้นเนาะ
หลัก
หลักๆก็คือข้าวนี่แหละเนาะ
แต่ก่อน ตามแล้วนะ
ชื่อเข้า
ๆสามแล้วนะ
ของจำเป็น
ซื้อข้าวก่อนพอได้ซอย ไปก่อนหั้นนะเนาะเบาหลิ
แม่น
ประทังชีวิตไปก่อนเนาะ
เพิ่นเป็นคนไท้ยแท้ๆคนไทยเบิ่งเห็นนี่เพิ่นก็สิบ่ป้าบ่ทิ่มดอกเบิ่งนี่เนาะ
โอ ย แม่น
ฮะ
สายเลือดไทยโดยตรงเนาะพี่น้อง
อันเถอะแต่เปิดอัน
คือบ้านของเอื้อยนี่อยู่ทางใต้บ่เอื้อย
อยู่ติดกับกรุงเทพนั่นน่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
กรุงเทพบ่
แม่น
เห็นแล้วก็เป็นตา
เฮาไปอยู่ลุ่ม